ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมนะคะนี่ค่ะ
นะคะเริ่มสวยแล้วเนาะ
แม่ออฟก็ทำเสร็จแล้วนะคะชิ้นที่หนึ่งนะคะ
เอามาชิ้นที่สองยานิง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ จะจัดให้นะคะ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งอันนะคะ
เอาลงเลย แล้วก็เอามาใหม่
ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเอาสิ่งของ ใส่เข้าไปก่อนนะคะ อ้าวแม่ถินไปช่วยไปเอาพานให้หน่อย
<laughs>
พานเอามาสองอันเลย เราแช่น้ำหอมไว้โอ้โหหอมเนาะ
หอมมาก
ใช่หอมมากเลย
แล้วค่อยทำท่า
เอาเข้าไปเก็บแล้ว
โมยานแล้วบอก
เอาทำเลย
<laughs> ค่อยทำรอ
จ้ะโอเค
แม่เขาไปแต่งตัวค่ะ
ไปแต่งตัวรำค่ะ
ทำสวยแล้ว FC แล้วก็เร็วนะคะ เพราะว่าช่วยกันทำ อยู่ในถังก็เยอะนะคะ ที่เราเอาแช่ไว้
ใช่ ทำเสร็จแล้วก็แช่ถังน้ำแข็งไว้นะคะ เต็มถังน้ำแข็งเลย พรุ่งนี้เราจะเตรียมพรุ่งนี้ก็คงเป็นวันเสาร์ วันศุกร์พรุ่งนี้แล้วก็มีเสาร์อาทิตย์
พรุ่งนี้ก็ทำให้เยอะๆ
หมดพรุ่งนี้ต้องทำได้เยอะๆใช่
เดี๋ยวก็สั่งมาอีกนะคะใบตอง เรียบร้อยนะคะ FC นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ
สดแล้วนะคะสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้
เก็บไว้ก่อนเนาะแม่ถิน
ตัวนี้คือตัวนี้
มาค่ะย่าหนิง
ดูได้อีกหนึ่งอันนะ
กำมาให้ค่อยหน่อยคุณย่า
อะไร
กำไอ้นี่ค่ะ
ไม้เหรอโอเค
ไปเลยค่ะยังไม่เสร็จ ขึ้นอะไรขึ้นโครงใคร อ๋อไปเลย เดี๋ยวไปเอาทีหลัง เสร็จอีกแล้วค่ะ FC นะคะเพราะว่า
โอ้เร็วมากเลย
ถ้าเราเย็บลูกมันไว้แล้วแป๊บเดียวนะคะเข้าไว้เข้าไว้เข้าไว้นี่ค่ะ
เนาะ เร็วมากเลยเร็วมากเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวใช่
นี่ งอย่านิง นี่
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่มีดอกไม
ยังไม่ได้มีเหน็บค่ะ
้ ดอกไม้หมดแล้ว
รอพรุ่งนี้คุณหลานจึงเอาไป
สวยสวย
ค่ะ เพราะว่าทางนู้นก็เต็มอยู่
มาย่าหนิงทำมาอีกนะคะเพราะว่ายังอีกนะคะนี่
จ้าเดี๋ยวทำอีก
เดี๋ยวค่อยจะเข้า
มันมีที่ไว้ไหมล่ะ โอเคถ้าเสร็จแล้วเอาไปเลยถ้ามี นับแนมนี่จักอัน
เดี๋ยวจะเข้าลูกอีกนะคะ FC นะคะ
จะเอาไปจักอันก็นับไปน้ำเด้อ หมดบ่ได้นับ
เอาไปอีกกี่อันแล้ว
จากหมดบ่ได้นับ
เอาไปเลยถ้าแม่ทินอยากเอาไปก็อันที่ทำเสร็จเอามาให้ FC ดูหน่อย นั่นน่ะ ก็มีเยอะอยู่นะ7 อันอยู่ในถังน่ะ แล้วก็เอาไปเมื่อเช้านี้อีก นี่ที่เราประกอบเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ FC เดี๋ยวจะให้สาวปานเอาไปไว้นะคะ โอ้ทำไมงามจังเลยนะคะเนี่ย
อื ม
สวยขนาด FC ถือไปยังคอมเมนต์ยังชมว่าสวยเลย
อันที่ทำเสร็จนะคะนี่นี่ FC บอกว่าสวยแล้วนะคะ ที่แม่แม่ทำนะคะ นี่ อ่ะสาวปานเอาไปเก็บไว้
สวยจริงๆมา
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะส่วนคุณแม่ก็จะประกอบกับย่าหนิงนี่แหละนะคะ
เอาไปอีกไหม ถือไหม
ทำก็ไม่นานนะคะ แป๊บเดียวถ้ามีคนทำลูกให้แล้ว แล้วก็เข้าไว้แป๊บนึงนะคะ นี่
อ๋อแม่ถินขอพานอีกหนึ่งอัน
เพราะว่าเป็น 5 นะคะ ที่เราทำเป็น นี่ค่ะ FC แล้วก็ ย่าหนิงเพื่อนก็ทำแบบนี้ให้นะคะ แล้วเราก็มาเข้าแล้วมันเร็วๆนะคะ
ค่ะนี่ค่ะคลิปนี้ก็
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะขอจบคลิปค่ะสวัสดีนะคะ